ทุกคนต้องเบิกตากว้างเมื่อรักกลับมาพร้อมกับโสมวันซึ่งคุณรังสีหน้าตาซีดเผือดด้วยรู้ว่าโสมวันกับรักเป็นเพื่อนกันหรือจะควงคู่เป็นคนรักกันก็ว่าได้แต่เรื่องเลยเถิดไปนั้นเขาไม่รู้หากแต่วันนี้รักกลับไม่ใยดีที่จะบอกเล่าการมาของหญิงสาวผู้นี้เลย ด้วยสมัยที่รักไม่มีอะไรแฝงเร้นอยู่นั้นหญิงสาวผู้นี้ไม่เคยได้ขึ้นไปบนห้องของรักมาก่อนและนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน คุณรังสีหันมาถามภรรยาและลูกสาวที่นั่งมองภาพที่ก้าวพ้นบันไดหายไปชั้นบนของรักกับโสมวัน แปลกจริงๆทำไมทำเหมือนกับไม่มีพวกเราอยู่ในห้องนี้เลยแม่หนูคนนั้นก็มองเหมือนไม่เห็นเรา คุณละดาพึมพำ คงจะไม่ใช่ตัวตนของรักเหมือนเมื่อตอนเขาออกไปนั่นละ คุณรังสีบอกกับภรรยาสีหน้ายุ่งเหยิงกังวลต่อไปอีกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวคนนั้น อุ๊ยคุณมาอีกแล้ว เด็กลำไยพึมพำ ใครมาหรือลำไย คุณรังสีร้องถาม ก็ผู้หญิงที่ขึ้นไปกับคุณรักน่ะสิคะ อาภาอึ้งไปไม่ได้พูดเรื่องที่เคยมีปัญหาค้างใจให้กับบิดารับรู้ ได้แต่ปรึกษากับผู้เป็นย่าเท่านั้น ทำไมหรือ คุณรังสีซักอย่างฉงน หนูเห็นเขาเคยจูบกันกับคุณรัก สีหน้าของคุณรังสีเข้มขึ้นหันมาสบตากับภรรยาและก็เห็นคุณลดาหน้านิ่งอึ้งไป ลำไยเดี๋ยวขอน้ำส้มคั้นให้ฉันที่หนึ่งนะ ค่ะคุณอาภา เด็กลำไยรีบแจ้นออกมาและพบกับละไมก็รีบกระซิบกระซาบเล่าเรื่องที่ได้เห็นและทำน้ำส้มคั้นให้กับอาภาไปด้วย ส่วนอาภานั้นเมื่อเด็กลำไยออกไปแล้วก็เอ่ยกับผู้เป็นบิดาขึ้นว่า คุณพ่อไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ จะไม่ให้พ่อกังวลได้ยังไงกันรักทำแบบนี้เพราะเขามีอะไรแฝงเร้นอยู่กับตัวตนของเขา หากแต่ว่าไม่มีใครแฝงเร้นแล้วหากเกิดเรื่องยุ่งๆขึ้นจะแก้ไขยังไง คุณรังสีบ่นงึมงำ คงจะไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณย่าท่านเคยบอกให้อาภาเฉยๆ คุณย่าทราบเรื่องนี้ด้วยหรืออาภา คุณรังสีถามลูกสาวและอาภาก็พยักหน้า ค่ะคุณพ่อ คุณรังสีผ่อนลมหายใจยาวออกมาด้วยขมขื่นกับสภาพที่จะต้องอดทนอยู่ตอนนี้ เสียงหวีดร้องของสมวันทำให้ร่างของคุณรังสีทะลึ่งพรวดขึ้นทันที เกิดอะไรขึ้น คุณละดาเองก็ตกใจกับเรื่องราวนี้ด้วยกลัวว่าผู้ที่แฝงเล้นจะเล่นงานให้สมวันถึงตาย หรือไม่ก็เกิดอะไรขึ้นกับการหวีดร้องนั้น อย่าขึ้นไปเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ อาภาลุกขึ้นตามเนื้อตัวเริ่มสั่นระริกหวาดกลัวไม่น้อยกับเรื่องราวในบ้าน พ่อจะต้องขึ้นไปไม่งั้นเกิดเขาทำร้ายสมวันและมีการตายขึ้นในตึกนี้เราไม่ยุ่งกันใหญ่หรือ รักเองก็ต้องติดคุก เสียงของคุณรังสีสั่นระริก อย่านะคะคุณพ่อเดี๋ยวเขาเกิดทำร้ายคุณพ่อขึ้นมาใครจะช่วยได้ล่ะคะ คุณละดาหน้าตาซีดเผือด นั่นสิ เสียงของคุณละดารอดเร้นออกมาจากริมฝีปากสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวนั่น เสียงของสมวันกรีดร้องด้วยความตกใจ เสียงตึงตังโครมครามและเสียงหัวเราะชอบใจของรักรอดเร้นออกมา แล้วก็ทำให้ลำไยเดินถือถาดน้ำส้มคั้นมาให้อาภาเนื้อตัวสั่นระริกมองขึ้นไปทางบันไดด้านบนด้วยสายตาที่หวาดกลัว คุณรังสีตัดสินใจเดินไปที่บันได คุณพ่อคะ อาภารีบผวาตาม อย่าขึ้นไปเลยค่ะคุณพ่อ ปล่อยพ่อเถอะพ่อจะขึ้นไปหาคุณย่า อ๋องั้นดิฉันไปด้วยค่ะ อาภาจึงปล่อยมือจากการยึดแขนของบิดาปล่อยให้ท่านขึ้นไปหาคุณย่าส่วนเด็กลำไยนั่งอยู่กับพื้นด้วยไม่สามารถที่จะก้าวขาไปไหนได้ อาภาหันกลับมาแต่สุดนั่งก็ต้องอึ้งไปเมื่อเห็นเด็กลำไยนั่งอยู่กับพื้นหน้าตาซีดเผือด อ้าวลำไย ร้องทักพยายามที่จะปรับสีหน้าตนเองให้ดูดี คุณอาภาขาจะมีการตายเกิดขึ้นไหมคะแล้วทำไมคุณรักจะต้องทำร้ายผู้หญิงคนนั้นด้วย คงจะไม่มีอะไรหรอกพี่รักตอนนี้ค่อนข้างดุไปหน่อยอาจจะโมโหอะไรขึ้นมาเลยทำร้ายคุณสมวันเอา แย่เลย เด็กลำไยพึมพำแล้วก็ทำหน้าสยอง ไปเถอะลำไยฉันอยากจะอยู่คนเดียว อาภาไล่เด็กสาวให้ออกไปจากห้องโถงกว้าง ค่ะ ลำไยพึมพำและก็พยายามลุกขึ้นและเดินออกไปจากห้องโถงจนได้ อาภายกน้ำส้มขึ้นมาดื่มไปเกือบครึ่งแก้วส่วนทางด้านคุณรังสีมาเคาะประตูห้องของคุณยาจิตมือไม้สั่นเมื่อได้ยินเสียงร้องเหมือนกับขอความช่วยเหลือจากห้องของรัก เข้ามา คุณยาจิตร้องขึ้นและร่างของคุณยาจิตก็ทรุดนั่งลงขณะที่ทางคุณรังสีผลักประตูเข้าไป คุณแม่ครับ คุณรังสีปราดเข้าไปหาผู้เป็นมารดา คุณแม่ช่วยด้วยเถอะครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วเดี๋ยวมีการตายกันขึ้นมาในบ้านของเราจะยุ่งกันไปใหญ่นะครับ อย่าไปใส่ใจเลย คุณยาจิตเพ่งมองไปข้างหน้าแล้วก็เอ่ยออกมา แต่ผู้หญิงคนนั้นต้องการความช่วยเหลือนะครับคุณแม่คุณรังสีบอกกับผู้เป็นมารดาเสียงไม่สบายใจเลย เรื่องนี้นะฉันเองก็พยายามอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้อสุนียิ่งกำเริบมากขึ้นแถมโหดร้ายไม่เชื่อฟังใคร นั่นสิครับคุณแม่แล้วหากตายล่ะครับเราไม่แย่หรือ คุณรังสีถามเสียงกระเซา แล้วก็ทำให้คุณยาจิตต้องผ่อนลมหายใจยาวออกมาเพ่งมองไปข้างหน้าและก็หันมาเอ่ยกับลูกชายว่า ผู้หญิงนั่นมารับกรรมที่เคยก่อร่วมกันเอาไว้แล้วก็ไม่ตายหรอกน้าแกไม่ต้องกังวลมากมายแบบนี้หรอก โอ้ก็ยังชั่วหน่อย คุณรังสีพึมพำสีหน้าที่ซีดเผือดอยู่เมื่อครู่ค่อยดีขึ้นหากแต่เสียงหวีดร้องจากห้องของรักทำให้ทุกคนชะงัก คุณยาจิตยกมือขึ้นห้ามลูกชายและสะใภ้พูดจ้องมองไปยังห้องของรักนิ่ง คุณละดามองหน้าสามีหน้าตาบ่งบอกถึงความทุกข์ร้อนเต็มที่ ร้ายกาจ คุณยาจิตเน้นเสียง คุณแม่ครับ ฉันบอกให้แกหยุดพูดไงล่ะตารังสีและไม่ต้องกังวลอะไรผู้หญิงมันกลัวมันก็หวีดร้องไปตามเรื่อง ผมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยผมกลัว ฉันเองก็ไม่อยากให้เรื่องบ้าๆแบบนี้มันเกิดขึ้นในตึกนี้หรอกนะแต่ห้ามเขาไม่ได้เขาอำนาจมากกว่าฉัน คุณรังสีนิ่งงันไปคุณยาจิตจึงพูดต่อว่า เสียงหัวเราะของเขาจะอยู่อีกไม่นานหรอกตารังสีแกไม่ต้องไปกังวลอะไรมากเพราะเขาเริ่มทำตัวชั่วมากกว่าการทำดี หมายความว่า คุณรังสีเริ่มมีกำลังใจ อีกไม่นานเขาจะไม่มีอำนาจอะไรอีกแล้ว เขาจะไปจากรักไหมคะคุณแม่คุณละดาพึมพำถามเสียงกระเซาและคุณยาจิตก็เบือนหน้ามามองหน้าของสะใภ้ดวงตาภายในกรอบแว่นสายตาสีขาวดูน่ากลัวแต่ตอนนี้คุณละดาไม่ได้กลัวอะไรท่าน ไปสิแต่ฉันยังตอบไม่ได้ว่าจะไปเมื่อไร คุณยาจิตบอกกับสะใภ้ คุณแม่ต้องช่วยตารักด้วยนะคะอย่าให้เขาทำร้ายเลยดิฉันกลัวเหลือเกินว่าเขาจะทำร้ายรักตอนที่ไม่ใช่ร่างของรักแล้ว ฉันจะดูแลตารักเอาไว้อย่างดีพวกแกไม่ต้องห่วงมากเกินความจำเป็นหรอกนะ คุณรังสีค่อยผ่อนลมหายใจยาวออกมาด้วยความรู้สึกที่คลายทุกข์ร้อนลงไปได้บ้างประกอบกับเสียงหวีดร้องนั้นสงบไป กลับไปเถอะ คุณรังสีและคุณลดาก็หันมาสบตากันก่อนจะออกไปจากห้องของคุณยาจิตเงียบๆเมื่อร่างของลูกชายและสะใภ้พ้นไปแล้วคุณยาจิตก็ขมวดคิ้วเข้าหากันยุ่ง การกระทำของอสุนีไม่ได้เกรงอกเกรงใจท่านสักนิด โกรธอยู่ในใจหากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากเกินกว่าจะเพ่งมองว่าอสุนีไม่ได้ทำร้ายหญิงสาวผู้นั้นแล้วจึงไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย คุณรังสีและคุณลดานั่งอยู่ในห้องรับแขกนั้นนานเป็นชั่วโมง ขณะที่อาภาเองก็ไม่ยอมไปไหนด้วยปรารถนาจะพบเห็นว่าโสมวันลงมาจะมีสภาพเป็นอย่างไร และทุกคนก็เบิกตากว้างเมื่อรักพาโสมวันลงมา พระช่วย คุณลดาคลางอยู่ในอก หน้าตาของโสมวันดูบวมเป่งไปหมดหูตาดูไม่ได้แสดงว่าถูกรักทำร้ายเอาอย่างหนัก และคุณรังสีก็รู้สึกว่าโกรธจนรับไม่ได้ ตารัก เขาผุดลุกขึ้นอย่างลืมตัว แกมันไม่ใช่ลูกผู้ชายแกทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงกัน ถอยไป รักตวาดเสียงดุดันดวงตากระด้างคู่นั้นทำให้คุณรังสีได้สติและถอยให้กับลูกชาย อย่าเสือกยุ่งเรื่องของข้า แต่ท่านทำร้ายผู้หญิง โสมวันยืนนิ่งดุจถูกมนต์สะกดเธอไม่ได้รับรู้ถึงการพูดคุยกันระหว่างคุณรังสีและรัก มันเรื่องของข้าข้ามีความสุขกับการที่ได้ยินผู้หญิงร้องและเจ็บปวดมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยล่ะ หากเป็นแบบนี้พ่อแม่ของผู้หญิงคนนี้จะคิดอย่างไรที่เห็นลูกสาวของเขาบาดเจ็บแบบนี้นะ ข้าบอกแล้วไม่ต้องยุ่งเรื่องของข้าพวกมนุษย์สกปรกจะมีอะไรพูดมากก็ตบปากก็เท่านั้น รักเน้นเสียงหัวเราะ ทุกคนเบิกตาค้างเมื่อสมวันยิ้มออกมาและก็หันไปรั้งแขนของรักให้เดินตาม ไปเถอะค่ะยืนอยู่ทำไมก็ไม่รู้ หนที่สุดรักก็ขับรถออกไปจากตึกและก็ทำให้ร่างของคุณรังสีนิ่งราวกับรูปปั้น หัวใจเหี่ยวเฉาเกินกว่าจะเยียวยาอะไรได้แล้วกระมังนี่เขาคิดอย่างท้อแท้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา นี่ขนาดหน้าตาบวมเป่งแบบนี้หนูโสมวันยังทำท่าราวกับหวานขนาดนี้อีกมันน่าสังเวชใจจริงๆ คุณรังสีบ่นหน้าตาเครียดขึงบอกถึงอารมณ์ที่ยากจะบรรยายได้ในตอนนี้ ดิฉันว่าเธอไม่รู้สึกตัวหรอกนะคะคุณ คุณละดาพึมพำอาภาอึ้งไปเห็นด้วยกับผู้เป็นมารดา นี่หากพ่อแม่เขาเห็นเข้าแล้วโวยวายพี่รักเลยเล่นงานพ่อแม่ของคุณสมวันเข้าล่ะแย่เลย อาภาร้องเบาๆดวงตาเริ่มกังวล นั่นสิ มารดาเริ่มห่วงใยมากขึ้นแม้จะรู้ว่าบุตรชายไม่ได้เป็นคนทำหากแต่ร่างของรักเป็นคนทำใครจะเชื่อว่าในโลกมนุษย์ที่ดูทุกอย่างเจริญก้าวหน้าไปถึงโลกพระจันทร์จะยังมีสิ่งเร้นลับหลงเหลืออยู่ให้ต้องขบคิด คิดไปก็เท่านั้นละเพราะจะช่วยอะไรได้ขนาดคุณโสมเธออยู่ที่นี่ร้องให้ช่วยเรายังช่วยเธอไม่ได้เลยนี่คะ อาภาตัดบทและคุณรังสีผู้เป็นบิดาก็ขบกรามเข้าหากันจนเป็นสันนูน และขณะเดียวกันกับที่รักขับรถพาสมวันกลับมาถึงบ้านพอดี เมื่อร่างของสมวันกับรักก้าวเข้าไปในห้องพักผ่อนคุณวลัยมารดาต้องเบิกตากว้างกรีดเสียงออกมาอย่างตกใจ ว้ายตายแล้วยายโสมหน้าแกไปโดนอะไรมาโอ้ยดูไม่ได้เลยใครเขาทำร้ายแกเอาบอกฉันสิ โถคุณแม่ก็โสมไม่ได้ไปโดนใครเขาทำร้ายสักหน่อย หญิงสาวร้องและพยายามยิ้มหากแต่เธอก็เริ่มตึงและเจ็บขึ้นมาบ้างแล้วจนต้องย่นคิ้วฉงนตัวเอง หน้าตาบวมเหมือนกับผีขึ้นอืดแบบนี้แกยังไม่รู้ตัวอีกหรือนี่ คุณวไรร้อง คะคุณแม่พูดอะไรนะคะเหมือนผีขึ้นอืด หญิงสาวร้องและภาพของรักและของตัวเองก็ชัดเจนขึ้นภาพที่เธอถูกรักทำร้ายอย่างรุนแรงยอมรับว่าทั้งกลัวทั้งตกใจหากแต่ลึกๆเธอก็มีความสุขและภาพเหล่านั้นก็วิ่งไล่เข้ามาในสมองของสมวันทั้งหมด ดวงตาของเธอจึงจ้องหน้ารัก โอ้คุณนั่นเองรักที่ทำร้ายโสมคุณน่ากลัวเหลือเกิน หญิงสาวร้องเสียงสั่นราวกับเป็นไข้ถอยหลังเข้าหาผู้เป็นมารดาดุจหวาดกลัวเหลือเกินและคุณวลัยก็จ้องมองหน้าของลูกสาวแล้วก็อยากจะร้องไห้ออกมาให้ดังที่สุด โสมแกว่าคุณรักเขาทำร้ายแกทำไมล่ะทะเลาะกันหรือไง มารดาถามเสียงเร็วหากแต่รักหัวเราะเสียงขันดวงตาแดงก่ำที่เงยขึ้นจ้องมองหน้าของสมวันนั้นทำให้สมวันชะงัก ภาพที่ชัดเจนเมื่อครู่เลือนหายไปทันที เปล่าค่ะไม่ได้ทะเลาะ โสมวันพูดออกมาดวงตาจ้องประสานตากับรักนิ่งแล้วรักก็ยิ้มอย่างพอใจ อ้าวแล้วหน้าตาแกไปโดนใครทำร้ายมาล่ะก็เมื่อครู่แกบอกกับฉันว่าคนรักทำร้ายแกแล้วมาตอนนี้แกกลับ ไม่มีใครทำร้ายโสมนี่คะ เอ๊ะยายโสมนี่แล้วหน้าตาแกเหมือนกับผีแบบนี้นะไปโดนอะไรมา ถามเสียงโกรธจัดหน้าทุเรศสิ้นดีกับภาพที่เห็น ดูเถอะแถมลูกสาวยังบอกว่าไม่มีใครทำร้าย คุณวลัยหันมามองหน้ารักแล้วก็ต้องอึ้งไปอีกคนเมื่อพบสายตาแดงก่ำของรักดูจะมีอำนาจอะไรแฝงเร้นอยู่จนหล่อนเองก็ไม่กล้าต่อว่าเขาทั้งทั้งที่อยากจะเกลี้ยกล่อมถามไถ่ให้รู้เรื่อง ผมกลับก่อน อ้าว คุณวลัยร้อง สมจะรอคุณมารับนะคะคุณรัก ได้ รักบอกเสียงปนหัวเราะแล้วก็หมุนร่างเดินออกไปด้วยท่าทางที่ค่อนข้างแข็งพิกล จนคุณวลัยเอ่ยว่า คุณรักนี่มีท่าทางแปลกๆน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ลูกสาวไม่ได้พูดอะไรนอกจากเตรียมตัวจะหมุนร่างขึ้นชั้นบนหากแต่เด็กยกน้ำมาให้ทานหลุดจากมือ ว้ายคุณโสมหน้าคุณไปโดนอะไรมาคะ นางบ้าทำไมต้องแหกปากร้องเสียงดังอย่างกับหน้าของฉันเหมือนกับผีสางอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็ไล่ออกเสียนี่ ดวงตาของโสมวันเบิกกว้างดุดัน ก็จริงนี่คะคุณโสมหน้าตาเคยสวยแต่ดูสิคะตอนนี้บวมเป่งน่าเกลียดออกค่ะ ว้ายอีนี่ฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะต้องตบปากให้ฉีกเสียถึงจะหายแค้น โสมวันหันมาและก้าวเข้าหาเด็กซึ่งถอยห่างออกไป โสม คุณวลัยเรียกลูกสาวและโสมวันก็หันมาทางมารดา ทำไมคะโสมจะตบปากมัน ก่อนที่แกจะตบปากนางสมพิษมันแล้วก็มองหน้าตัวเองในกระจกก่อนสิแล้วค่อยไปตบมัน ทำไมคะคุณแม่หน้าตาของโสมเหมือนอย่างที่นางนี่มันพูดงั้นหรือ ย้อนถามเสียงโกรธๆแกลองมองดูสิ หนที่สุดโสมวันก็สะบัดหน้าเดินไปดูหน้าตัวเองในห้องน้ำด้านล่างและเมื่อเห็นหน้าตัวเองโสมวันก็กรีดเสียงร้องลั่น ว้ายคุณแม่ช่วยโสมด้วย เสียงกรีดร้องของลูกสาวทำให้คุณวลัยต้องวิ่งเจ้นไปหน้าห้อง ร่างของลูกสาวโซเซออกมาจากห้องน้ำ นี่แกไม่รู้ตัวเลยหรือแม่โสม โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับโสมคะคุณแม่ทำไมโสมถึงเป็นแบบนี้ แกหมายความว่านี่แกไม่รู้ตัวเลยหรือไง หญิงสาวส่ายหน้าไปมาพยายามทบทวนแต่ก็นึกไม่ออก ไม่ค่ะโสมนึกไม่ออก โอ้ยฉันจะบ้าตายกับแกนะแม่โสม แล้วไอ้ที่หน้าตาของแกบวมแบบนี้มันต้องถูกทำร้ายมาอย่างหนัก แล้วนี่แกไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยหรือไง ไม่ค่ะไม่เจ็บไม่ปวด โอ้พระช่วย คุณว่าลายร้องและผงะเล็กน้อยนึกถึงหน้าตาของรักที่ดูดุดันน่ากลัวดวงตาของรักก็ดูมีอำนาจแฝงเร้นอยู่ แกพยายามนึกหน่อยสิก่อนที่แกจะไปนะคุณรักเขาแวะมารับแกออกไปหน้าตาของแกก็ยังดีอยู่แต่พอกลับมาทำไมหน้าตาแกเป็นแบบนี้ คุณรัก โสมวันพึมพำ ใช่คุณรัก ฉันว่าท่าทางเหมือนกับมีอะไรแฝงๆอยู่งั้นแหละแกคิดว่าเขาเหมือนกับผีเข้าไหม ผีเข้าคุณรักนะหรือคะคุณแม่ ก็ใช่นะสิหน้าตาเขาดูออก เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะแต่สมก็คิดไม่ออกว่าสมไปโดนอะไรมาแต่มันน่าเกลียดมากนะคะช่วยสมด้วยสิคะคุณแม่ หญิงสาวร้องไห้ออกมา แกจะให้ฉันช่วยอะไรแกล่ะแม่สม หญิงสาวสายหน้าไปมา ไม่รู้หากแต่ว่าสมไม่อยากเป็นแบบนี้ งั้นก็ต้องไปหาหมอสิ คุณแม่ไปกับสมหน่อย โอ้ยฉันจะบ้าตายแล้วหมอเขาถามฉันจะบอกกับเขาว่ายังไงล่ะแม่สม คำนั้นทำให้สมวันร้องออกมาว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะสมบอกเอง งั้นก็ไป พึมพำแล้วก็เมินหน้าจากใบหน้าลูกสาวด้วยไม่ปรารถนาจะมองใบหน้าที่บวมเป่งน่ากลัวนั้นอีกต่อไป หนที่สุดคุณว่าไลก็พาสมวันไปหาหมอส่วนเด็กสมพิษก็วิ่งเจ้นไปหาแม่ครัว ป้า หืม นางสมใจมองหน้าเด็กสมพิษ เมื่อกี้นี้ฉันเอาน้ำไปให้คุณสมวันโอ้ยหัวใจฉันงี้แทบจะหยุดเต้นแน่ ทำไม นางสมใจลากเสียงถามมือก็ยังปอกของที่ทำกับข้าวตอนเย็น ก็หน้าตางี้บวมราวกับผีที่ตายแล้วขึ้นอืดยังไงอย่างนั้นเลย หา นางสมใจร้องเสียงไม่เชื่อถือ นี่นางสมพิษเอ็งจะพูดอะไรนะให้มันระวังปากหน่อยนะโว้ยเดี๋ยวก็ถูกไล่ออกซะหรอก แหมป้าฉันก็พูดเรื่องจริงนี่นะ เอ็งจะบ้าหรือวะหน้าตาของคุณสมสวยออก นางสมใจไม่ยอมเชื่อหากแต่หน้าตาของเด็กสมพิษบอกว่าสิ่งที่เล่านั้นเป็นเรื่องจริง ป้านี่ฉันพูดเรื่องจริงนะตอนนี้คุณผู้หญิงนะพาคุณสมออกไปหาหมอแล้วน่ากลัวจะแตกจริงๆป้าบวมน่าเกลียดมาก จริงหรือวะ จริงสิป้าฉันตกใจจนถาดน้ำตกแก้วแตกกระจายเลย อะไรกันล่ะแล้วคุณโสมเธอโดนอะไรมา ไม่รู้เหมือนกัน ตายจริงหน้าสวยๆบวมแบบขึ้นอืดเลยหรือ ใช่ป้า น่าสงสารไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้ นี่ป้า คุณโสม เธอยังไม่รู้ตัวเลยนะ ตอนแรกที่ฉันบอกยังโกรธฉัน ร้องจะตบปากฉันด้วย แต่คุณผู้หญิงบอกให้คุณโสมไปดูกระจก พอไปดูกระจกเท่านั้นละกรีดลั่นเชียว เอ็งพูดยังกับว่าคุณโสมไม่รู้ว่าหน้าตาของเธอบวมงั้นแหละ ใช่ป้า เธอไม่รู้ เฮ้ย จะบ้าหรือไง บวมแบบนั้น ไม่รู้ว่าโดนอะไรมาได้ยังไงกัน ฉันก็ไม่รู้ แต่คุณโสมเธอบอกไม่รู้ เวรกรรม นางสมใจร้อง หน้าตาฉงนนักหนา เดี๋ยวตอนกลับมาป้าคอยดูสิ นางสมใจพยักหน้า และเด็กสมพิษก็เดินไปหาไม้กวาดกับที่ตักขยะ เพื่อไปทำความสะอาดของที่ตนเองทำแตกเอาไว้ นางสมใจคิด มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน กับเรื่องที่คุณโสมเจ้านายสาวไปถูกทำร้ายแล้วไม่รู้เรื่อง คิดอยู่คนเดียว แล้วก็สลัดความคิดเหล่านั้นทิ้งเสีย ทำงานที่ค้างของตัวเองต่อไป ท่านมาหาข้ามีเรื่องอะไรหรือ ข้ามีเรื่องจะต้องคุยกับท่าน ว่าไปสิ ข้ารู้ว่าเจ้ามีอะไรจะมาปรึกษาข้า ชายร่างสูงหัวเราะเสียงลึกๆอยู่ในคอ ดวงตาที่ทรงอำนาจนั้นทำให้คุณวโรดมพยักหน้า ข้าไปพบกับเขามาแล้ว แต่ไม่เป็นผล อสุนีนะร้ายกาจเกินกว่าที่ท่านจะไว้ใจเขาได้ ระวังตัวให้ดีเอาไว้ เพราะอสุนีมีแต่กิเลสตัณหา เมื่อมีมาก เขาก็จะหาอะไรที่เป็นความดีหรือความจริงใจไม่ได้ เขากำลังลุ่มหลงอยู่กับผู้หญิง อำนาจเขาจะหมดไปเอง ไม่ช้า เขาก็จะไม่อยู่ในเมืองมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ข้าเองก็หนักใจเหมือนกัน ห่วงแต่หลานและครอบครัวเท่านั้น ก็ระวังตัวให้เพิ่มขึ้น ท่านราชิตพึมพำ ดวงตาเข้มจัด ข้าเคยบอกกับเจ้าแล้วยังไง ว่าหลานของเจ้านั่นละ ที่จะต่อรองกับพวกนั้นได้ ข้ารู้ แต่ท่านจะให้ข้าทำอย่างไร ในเมื่ออสุนีตั้งท่าจะทำร้ายหลานข้าอย่างเดียว คุณวโรดมเน้นเสียงหนักใจ ชายร่างผอมอึ้งไป ท่านเจ้าเมืองคงจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายได้หรอก ก็ไม่แน่ บางทีท่านเจ้าเมืองอาจจะเผลอ ข้าถึงบอกให้ท่านระวังหน่อย หากไม่มีอสุนี เจ้าก็จะพูดกับท่านเจ้าเมืองรู้เรื่องได้ ข้าเชื่ออย่างนั้น ชายร่างผอมที่ชื่อราชิตเน้นเสียงบอก จริงๆแล้วข้าไม่เคยคิดจะทำร้ายพลเมืองของพวกเขา เสียงของคุณวโรดมเน้นหนัก ใช่ แต่สิ่งที่ท่านทำลายไปนั้น คือสิ่งที่เป็นหัวใจของพลเมืองทั้งเมือง เมืองของเขาจึงพินาศ ราชิตเน้นเสียงยิ้มยิ้ม นั่นสิ คุณวโรดมพึมพำเหมือนกับสำนึกบาปและก็เหลือบตามองหน้าของผู้ชายร่างสูง ท่านทราบมาก่อนหรือเปล่าล่ะว่าหากให้ข้าไปทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาแล้วพลเมืองของเขาจะต้องล้มตายไปด้วย ราชิตแหงนหน้าหัวเราะเสียงดัง รู้สิ ท่าน คุณวโรดมอุทาน เขาผู้อยู่ตรงหน้านี้เคยเป็นผู้สั่งให้เขาไปทำลายสิ่งนั้นเสียเพื่อชัยชนะ และพวกเขาก็ชนะจริงๆเมื่อเมืองทั้งเมืองนั้นล่มสลายระเบิดไปทั้งเมืองเพราะเขาเป็นต้นเหตุ ไม่ต้องคิดมากหรอกคนเราเมื่อเป็นศัตรูกันก็ต้องตามล้างตามฆ่ากันจนถึงที่สุดให้รู้แพ้รู้ชนะ ราชิตบอกหากแต่คุณวโรดมสายหน้าไปมา ท่านรู้ดอกหรือ ทำไมท่านถึงใจร้ายขนาดนี้ล่ะ ราชิตตาเข้ม ทำไมล่ะในเมื่อท่านเจ้าเมืองเป็นศัตรูของข้าข้าก็ต้องจัดการกับเขาอย่างเด็ดขาด ราชิตร้องบอก แต่ประชาชนของเขาไม่รู้เรื่องราวอะไรด้วย คุณวโรดมต่อว่า แล้วเราจะมาพูดกันเรื่องนี้ทำไมล่ะ เสียงของราชิตเข้มจัดหากแต่คุณวโรดมกลับสายหน้าไปมาดวงตาดูเศร้าดูสำนึกผิดจนราชิตขัดใจ เจ้าจะต้องมานั่งคิดทำไม ข้าต้องคิดสิท่านราชิต ข้าผิดมากที่ไปทำร้ายคนทั้งเมืองแบบนั้น ที่จริงแล้วข้าถูกตามล่าก็ดีแล้วแต่ที่ข้าห่วงก็คือครอบครัว คุณวโรดมพึมพำ ไม่เห็นจะต้องห่วงอะไรก็แค่ระวังตัวเพิ่มขึ้นหน่อยศัตรูของเจ้านะก็แค่อสุนีเท่านั้น ราชิตบอกเสียงเข้ม ไม่หรอกศัตรูของข้าคือหัวใจของข้าด้วยหากตอนนั้นที่ข้าได้รับคำสั่งจากท่านและข้ารู้ว่าการไปทำลายสิ่งนั้นแล้วจะทำให้คนทั้งเมืองล่มสลายข้าจะไม่มีวันทำ เจ้า ราชิตร้องเสียงฉุนโกรธ ท่านราชิตอย่ามาโกรธข้าเลยข้าเองก็ไม่ใช่คนโหดร้ายท่านก็รู้หากว่าท่านให้ไปฆ่าคนข้าก็คงจะไม่ไปทำแต่ท่านให้ข้าไปทำลายสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นนับถือ หากข้าไปบอกเจ้าให้ไปทำอย่างนั้นเจ้าก็คงจะไม่ไป ข้าเข้าใจ คุณวโรดมดูท้อแท้ เหมือนกับตนเองถูกหลอกใช้มาตลอดแม้เรื่องราวมันจะเกิดขึ้นกี่ภพกี่ชาติก็เหมือนกับตามหลอกหลอนมาตลอด ทำไมจะต้องคิดมากมายด้วยล่ะเจ้าเคยเก่งกาจแล้วเกิดอะไรขึ้นเจ้าถึงได้อ่อนแอแบบนี้ ราชิตย้ำถาม ข้ามาคิดคิดดูแล้วบอกไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในใจของข้ามันบอกไม่ถูกหรอกเหมือนกับว่าต้องชดใช้หนี้ให้กับทุกๆชีวิตที่ดับไป เพราะฝีมือของข้าที่กระทำไปโดยไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมา ราชิตหัวเราะเสียงดัง เรื่องมันผ่านมานานเกินกว่าที่เจ้าจะต้องไปจดจำมัน ทำไมจะต้องไปใส่ใจกับมันนักหนาล่ะ ท่านก็พูดได้นะสิท่านเป็นแค่คนสั่งแต่ข้าเป็นคนลงมือ หากมีคนเมืองโน้นเขาไปทำร้ายเมืองของท่านบ้างท่านจะทำอย่างไร คุณวโรดมเน้นเสียงและท่านราชิตก็หน้าตึงรู้สึกโกรธคุณวโรดมขึ้นมาจนดวงตาลุกโชนขึ้นก่อนจะแงนหน้าขึ้นหัวเราะเสียงดังก้องสถานที่รกร้างที่ทั้งสองยืนอยู่ เจ้าจะมาคิดหรือพูดอีกทำไมทุกอย่างมันสายเกินไปจนหมดแล้วตอนนี้พวกเรากำลังถูกตามล่าในเมื่อเจ้าก็รู้อยู่แก่ใจ ทำไมจะต้องไปเวทนาพวกมันอีก ถามเสียงเข้มจัดดวงตาและหน้าที่แสดงออกมาชัดเจนว่าโกรธมากแม้จะแหงนหน้าหัวเราะอยู่เมื่อครู่